สวัสดีค่ะ เจอกันวันอาทิตย์ที่ 23 นะคะ ฮานอยวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ สามตัวแรกที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นตัว 9 5 8 นะคะ อันนี้เป็น 3 ตัวที่ชอบนะ เราไปดู 4 หางที่คาดว่าน่าจะมานะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้คือสี่หางที่ชอบนะคะ จะประกอบไปด้วยตัว 38 นะคะ ตัว 72 นะคะ แล้วก็ 75 ตัวสุดท้าย 92 ฮานอยอาทิตย์ที่ 23 ขอทุกคนโชค